สวัสดีครับอาจารย์นิดาวันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์ วันนี้เห็นรูปอาจารย์ยืนยิ้มแป้นอยู่ข้างหลังน้องแต้วพิมพ์สิริ
เหรอ
<laughs> ค่ะใช่แล้ว
วันนี้น้องแต้วเนี่ยเสยอดเขาพามา
ค่ะ
ที่วุฒิสภา
ค่ะ
ขณะที่เรากำลังมีการประชุมและก็ขอพักครึ่ง
ค่ะ
โดยท่านประธานก็กล่าวสดุดีในท่ามกลางของบรรดาสมาชิกวุฒิสภาที่มาประชุมกันเพราะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนปรบมือแสดงความชื่นชมยินดี
ค่ะ
ต่อน้องแต้วที่เป็นวีรสตรีของไทย
อืม ค่ะ
วีรบุรุษใช่ไหมวีรสตรี
<laughs> แหมไปตั้งให้เปลี่ยนเพศให้เขาซะแล้วเขาเป็นผู้หญิงสวยอะค่ะ แต่ว่าเท่ สวยแต่เท่
แล้วก็พวกเราสมาชิกวุฒิสภาก็ปรบมือยืนขึ้น
อืมค่ะ
ชื่นชมยินดีต่อฝีมือของเธอที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประชาชนคนไทยและประเทศไทย
อืม
ก็มีการคล้องพวงมาลัยกล่าวสดุดีกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเพราะที่ประชุมของวุฒิสภาหรือที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มันเป็นศูนย์รวมของอำนาจรัฐนะอาจารย์
ค่ะ
เงินทั้งหมดที่จะบริหารประเทศเป็นล้านล้านล้าน ต้องมาจากตรงนี้
อืม ค่ะ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่จะเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญต่างๆทั้งหมดมาจากตรงนี้
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่สำคัญในการออกกฎหมายในการบริหารราชการแผ่นดินมาจากตรงนี้
ค่ะ
ดังนั้นน้องแต้ว มายืนอยู่ท่ามกลางของศูนย์รวมของอำนาจรัฐ
ค่ะ
คือตรงนี้ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะวันนี้เราในฐานะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย จึงขอชื่นชมยินดีสดุดีน้องแต้วที่สร้างชื่อเสียงให้ปรากฏไปทั่วโลกครับอาจารย์
อืม ค่ะอาจารย์ ถ้าใครอยากเห็นรูปของอาจารย์วันชัยในภาวะยิ้มแป้นนะคะ ก็สามารถดูได้ใน
เหรอ
Manager ออนไลน์ณขณะนี้ค่ะ แต่อาจารย์ <laughs> เห็นแต่ว่าอยู่ค่อนข้างไม่ใกล้มากนักนะคะ คนที่อยู่ใกล้น้องแต้วคือท่านสวคำนูนสิทธิสมานค่ะ
เหรอ
อืม แน่คิดมากเลย
เราก็ไม่รู้เราว่ามุมไหนตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ
<laughs> อืมค่ะ
นั่นเรื่อง
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยที่ผมเข้ามาในช่วงสอง เพราะมีการ วุฒิสภาตั้งแต่ 10 โมงกว่าจะเลิกก็เกือบ 4 โมงเย็นอาจารย์
ค่ะ
จากนั้นมาผมก็ติดประชุมที่สำนักงานตลอดจนกระทั่งขณะนี้
อืม ค่ะ
เอาละงานหลวงงานราชก็ว่ากันไปอาจารย์
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมสมาชิกวุฒิสภาวันนี้ ไฮไลท์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ ตัว ของท่านนิคมนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะมีการเลือกตั้ง ประธานวุฒิสภากันเมื่อไหร่
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ในที่สุดท่านก็แจ้งมาแล้วว่าจะมีการเลือกตั้ง ตัวประธานวุฒิสภาเนี่ยในวันที่ 14 10 โมงเช้านะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ก็จากนั้นก็เปิดให้มีการอภิปรายกันเล็กๆน้อยๆว่าจะให้มีการแสดงวิสัยทัศน์กี่นาที
ค่ะ
ในที่ประชุมก็มีมติว่าเอาละสัก10 นาทีพอ
ค่ะ
เพราะเราอยู่กันมาเนี่ยหลายปีแล้วรู้ว่าใครเป็นยังไงไส้มีกี่ขดอะไรเป็นยังไงใครเป็นยังไงสายเป็นยังไงเรารู้กันหมดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นอย่ามาแสดงวิสัยทัศน์กันมากนักเลยไอ้วิสัยทัศน์นี่มันเป็นเพียงสวดยถากับพีพิธีการเท่านั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
การจะเลือกไม่ได้เลือกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ในที่สุดที่ประชุมก็มีมติว่าเอา10
ค่ะ
นาทีนะฮะ
อืม
จากนั้นเนี่ยท่านคำนูณสิทธิสมานก็แย่ไปถามท่านนิคมหน่อย ว่าท่านครับผมเนี่ยกระอักกระอ่วนใจ จะเลือกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าจะเลือกท่านนิคมก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะลาออกจากรองประธานหรือเปล่า นะ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันถ้าผมจะเลือกรองประธานก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครต่อไป
อืม
เป็นไปได้ก็เลยอยากจะทราบความชัดเจนจากท่าน ว่า ท่านอยากไง
ค่ะ
ท่านจะสมัครเป็นประธานทั้งที่ยังเป็นรองอยู่หรือว่าท่านจะลาออกเมื่อใดอย่างไร
ค่ะ อืม
ขอทราบความชัดเจน
ค่ะ
ผมก็ตามเข้าไปอีกดอกหนึ่ง ก็บอกแม่ ผมเนี่ยนิยมชมชื่น ท่าทีท่วงทำนองในการทำหน้าที่ประธานเนี่ยใช้ได้
ค่ะ
ดี
อืม
เหมาะกับการเป็นประธาน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ใครเล่าจะเป็นรองประธานผมก็อยากจะรู้และท่านจะลาออกจริงหรือเปล่าถ้าท่านลาออกจะได้หาตัวกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากขอความชัดเจนเพราะคนบางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นประธานบางคนเกิดมาเพื่อเป็นรอง
ค่ะ
นะ
อืม
ถ้าท่านยังอยู่ในตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเนี่ยก็อักกระอ่วนใจที่จะเลือกใครเป็นประธานและรองประธานเพราะยังไม่มีความชัดเจนจากท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
จากนั้นคนอื่นก็ว่ากันไปเยอะแยะบางคนก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องมีได้มีเสียได้ทุกอย่างไม่มีหรอก
อืม อืม
นะ ก็อภิปรายกันพอสมควรแล้วท่านก็บอกว่า เอาละครับผมขอเป็นเอกสิทธิ์ของผมได้ไหมครับ ก็ยอมรับ ความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะฮะ
ค่ะ
แต่ขอเป็นเอกสิทธิ์ในการประกอบตัดสินใจ
ค่ะ
แต่ไม่ถือว่าท่านกดดันและก็อย่าถือเอาความกดดันมาประกอบการตัดสินใจ
ค่ะ
ก็ที่ประชุมก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านจะไปภาวนาไสยเวทหลับเนตรสำรวจจิตของท่านต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ช่วยแปลหน่อยได้ไหมคะเป็นเอกสิทธิ์เนี่ยมันแปลว่าอะไรอะคะ
ก็แปลว่าให้เป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน
ค่ะ
ที่ท่านจะตัดสินใจเอง หรือไม่ตัดสินใจประการใดขอให้ท่านไปคิดเอาเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะ พูดง่ายๆบอกว่าพูดหยาบๆเรื่องของกู
<laughs> อ๋อชัดเลย
กูจะคิดยังไงเรื่องกูขอให้กูคิดเอง
ค่ะ เออแล้ว
ยังครับ
อืมค่ะแล้วก็ยังไม่ตอบตอนนี้ใช่ไหม เออ รอไปก่อนละกันยังไม่ตัดสินใจว่า
บอกเป็นเรื่องของฉันเป็นเอกสิทธิ์ของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ว่า เออ ค่ะ <laughs> คือฉันจะกักหรือไม่กักเนี่ยเดี๋ยวรู้เอง
เรื่องฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วค่ะคือวันนี้ยังไงก็ไม่ได้คำตอบ
เอาละ
<laughs> ค่ะ แล้ว
ทีนี้ก็เอาละก็เป็นเรื่องที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วก็สื่อก็
อืม
พยายามจับจ้องมองกันอยู่ว่าใครจะเป็นประธานวุฒินะฮะเพราะถือว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญของบทบาททางการเมืองตำแหน่งหนึ่งอาจารย์
ค่ะ
คนที่เป็นประธานวุฒิสภาเนี่ยบางทีถ้าหาเรื่องกลั่นแกล้งนะเขาร้องเรียนจะถอดถอนคนมาเอาหมกมันสัก6 เดือนเนี่ย
อ๋อ
แม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าเฮ้ย เรื่องนี้จะต้องรีบทำโดยเร็วมีกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็เอาตรวจไอ้นู่นดึงไอ้นี่
อืม
ไอ้นั่นไอ้นี่ดองไอ้นั่นบางคนเกิดมาเพื่อดองบางคนเกิดมาเพื่อดึงบางเกิดมาเพื่อหมักเพื่อหมมอะไรก็แล้วแต่แหละ
อืม อ่า เพื่องก
บางทีจะทำไอ้นู่นไอ้นี่คาไปคามาล่อเข้าไป 5-6 เดือน
อ่า
ความเป็นธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้นก็มี
ค่ะ
ถ้าคนมีจิตใจที่ลำเอียงนะฮะทำตัวเป็นทาสใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยกระทู้เรื่องนี้แม่เป็นเรื่องที่จะต้องถามรัฐบาลจะต้องซัดคนนั้นคนนี้เอาบรรจุบ้างไม่บรรจุบ้างตีความเป็นอย่างนี้บ้างเฉไฉไปอย่างโน้นอย่างนี้บ้าง
อืม
เพื่อจะเข้าข้างคนนั้นคนนี้บ้าง จะตรวจสอบรัฐบาลสมาชิกจะตรวจสอบก็เลยไม่ได้ตรวจสอบก็มี
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
มันเป็นการที่สามารถที่จะช่วยหรือเอื้อกับกลุ่มฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำได้ทั้งสิ้น
ค่ะอืม
นะฮะ ก็ ดังนั้นนี่บางทีกฎหมายไอ้นู่นกระทู้ไอ้นี่อภิปรายไอ้นั่นมันสารพัดทั้งสิ้นนะครับ
อืมค่ะ
มันอยู่ที่ตัวประธาน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ประธานที่เป็นกลางท่านไม่เอียงไปซ้ายไม่เอียงไปขวามันก็เป็นหน้าเป็นตาขององค์กรนี้
ค่ะ
แต่ถ้าได้สมภารที่อิเล็กขิขะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอาจารย์คนจะมาทำบุญวัดนี้ไหมเนี่ย
คนก็ไม่ทำบุญ <laughs> ประนามด้วย
สีกานี่มีแต่เช้าเทศดีหรอกพอกลางคืนกินข้าวเย็นปล้ำผู้หญิงซะแล้ว
อืม เออ อืม
วัดนี้เสื่อมไปหมดไหมครับ
ค่ะตอนเช้าก็มาต่อศีลใหม่ไงอาจารย์ <laughs> ก็แย่เลยอืม
แล้วผม อยู่วัดนี้คนจะใส่บาตรไหมเนี่ยเดินออกมาจากวัดนี้คนจะใส่บาตรไหมเนี่ย
ไม่ใส่หรอกค่ะ
เขาก็ถือว่าปลาตายทั้งตัวใช่ปลาตายทั้งข้อไอ้ปลาตายตัวหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
เหม็นไปทั้งห้อง อ่า
นี่แหละ ดังนั้นถ้าตัวประธานเป็นผู้นำนี่ทำตัวเลวไหลเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ทำให้องค์กรนี้ขาดความศักดิ์สิทธิ์และคนสิ้นความศรัทธา
อืม
ไปไปมามาเขาก็เลยจะบอกอ้าว จะมีสมาชิกวุฒิสภาหรือวุฒิวัฒสภาไว้ทำด้ามเกลียวอะไรกัน
อืม
จริงไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าองค์กรนี้อีหลักอีเหลือไม่เป็น อะไรไม่เป็นหลักให้แก่บ้านแก่เมือง
อืม
มีสภาเดียวก็พอ
ค่ะ
จึงเป็นเรื่องสำคัญมากอาจารย์ถ้าเราคัดเลือกคนไม่ดีเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้ถ้ายอมทำตัวเป็นทาสของฝ่ายบริหาร
อืมค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ทำตัวไปโอ้ยนายกจะไปไหนคอยวิ่งกุมป๊อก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 อาจารย์มันจะไปต่างอะไรกันล่ะอาจารย์
อืมมันก็ไม่ต่างกับสภาล่าง
นะฮะ
อืม
ใครก็จะสั่งอะไรก็ได้เนี่ยผมว่าเสื่อมไปหมดเพราะนั้นก็
อืม
มันจะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญที่เขาเรียกร้องกันบอกเอ้ยไอ้สภาลากตั้งเนี่ยเลิกมันไปซะมันก็เข้าทางทันที
อืม
เพราะไปทำตัวเป็นเบ้เป็นม้ารับใช้ฝ่ายบริหารหรือเป็นรัฐบาล
อืม
ผมพูดกับอาจารย์มาตลอดว่าคนเป็นสวเนี่ยต้องหยิ่งในศักดิ์ศรีนะ
อืม
เพราะคนต้องเป็นกลางต้องทำตัวให้มันสม
อืม
เขาให้มาบวชพระแล้วจะทำตัวกระโดดโลดเต้นไปเที่ยวแอบอิงอยู่กับคนนั้นคนนี้หวังจะได้ประโยชน์จากคนนั้นนี้น่าอายครับอาจารย์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะสื่อเขามองยังไงรู้ไหมคะอาจารย์ตอนนี้เขาบอกว่าตำแหน่งประธานวุฒิเนี่ยมันจะชี้เลยว่ากำลังของฝ่ายไหน เป็นยังไงโอ้โหเขามองไปไกลมากเลย
นะฮะ
ใช่เขามองว่าสวสรรหาเนี่ยแน่นมาก แต่สวเลือกตั้งมันกระจายไป76จังหวัดไปมาแล้วสวเลือกตั้งอาจจะเกาะกันไม่ติดโอ้เขาบอกกันอย่างนั้นนะคะส่วนสวสรรหาเนี่ยสื่อเขามองว่าค่อนข้างแน่น
ครับ
แล้วการจะเลือกใครมาเป็นประธานวัดด้วยประชาธิปัตย์ยังอยู่ดีกับพันธมิตรหรือเปล่าเขาว่าไปโน่นเลยอะค่ะอาจารย์
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
นั่นน่ะสิในมติชนออนไลน์ไปอ่านกันได้
ว่าไปที่
อืม
คือประชาธิปัตย์เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรอาจารย์
นั่นน่ะสิคะ
ผมพูดกับอาจารย์ไปแล้วนะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไปสั่งสวคนไหนได้
ใครจะไปยอมให้สั่งเขาอุตส่าห์
แล้วเรื่องอะไรเขาจะไปเป็นลูกน้องฝ่ายค้านไปถามว่าได้อะไรบ้างอาจารย์
อืม
ถ้าคิดจะเป็นสวไปเป็นลูกน้องพรรคการเมืองนะอาจารย์
ค่ะ
ไปเป็นลูกน้องรัฐบาลดีกว่าไหม
ใช่ ยังได้อะไรมากกว่านะ
ไปเป็นลูกน้องฝ่ายค้านได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยคะแนนฝ่ายค้านก็สอบตก
ได้คะแนนเกลียดกันทั้งสภาไปหรือเปล่าอาจารย์
<laughs>
แล้วประชาธิปัตย์ก็ดีพันธมิตรก็ดีพันธมิตรเขามีใครอยู่ในสภาที่เป็นพันธมิตร
เขาก็มองว่าคนนั้นคนนี้บางส่วนสวสรรหาเป็นพันธมิตร
พันธมิตรนี่ยังเอาตัวรอดอยู่ไหมเนี่ยอาจารย์
นั่นน่ะสิอาจารย์ค่ะ
มีพลังตรงไหนบ้างพันธมิตรเนี่ยอาจารย์ช่วยอธิบายผมหน่อยสิ
อ่อนล้า
พันธมิตรเองก็ยังแตกกันอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เละอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสวคนไหนจะไปเป็นลูกน้องพันธมิตรบ้าง
อืม
ดูที่ว่าถ้าสวคนไหนไปเป็นลูกน้องพันธมิตรเนี่ยผมไม่อยากใช้คำว่า มันแรงไปอาจารย์เอา ผมรู้สึกว่าเขาจะไปเป็นทำไม
อืม
ผมยังไม่รู้ว่าไปเป็นลูกน้องพันธมิตรแล้วจะได้อะไรตรงไหน
อืมอืมค่ะ
ได้ออกทีวีเลยอาจารย์
อืมอ่ะอีกประเด็นหนึ่งเขาก็บอกว่าสวสายสรรหาเนี่ยน่าจะมาแรงมากกว่า
เพราะ
เพราะว่า ฝ่ายเลือกตั้งไม่เป็นเอกภาพ เขามองถูกไหม
ผมมองอย่างนี้เลยนะอาจารย์ คนไหนวางตัวดี คนไหนวางตัวดี เป็นกลางเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งคนที่เขายืนมาแล้วโค้งได้อย่างสนิทใจว่าท่านประธานที่เคารพ
อืม
คนนั้นได้แต้ม
ค่ะ
อย่างที่เขาเอ่ยกันมาอย่างท่านพิเชษฐ์อาจารย์
ค่ะ
สุนทรพิพิธท่านเคยเป็นอดีตผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ อืม
ท่านเคยเป็นปลัด สำนักนายก
ค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นข้าราชการผู้ใหญ่
ค่ะ
ท่านเป็นสวมา2 สมัย สมัย3 ปีแล้วก็ครั้งล่าสุด
อืม
เท่าที่ผมดูท่านนะอาจารย์
ค่ะ
ไม่ว่าจะสวเลือกตั้งหรือสรรหาเนี่ย ให้ความเคารพท่านด้วยความจริงใจ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านได้แต้ม
ค่ะ
ได้แต้มแม้แต่ อะไรเลือกตั้งแบบเป็นกลางๆหรือสรรหาแบบกลางสรรหานี่ก็ไม่ได้หมายความเขายกขยงจะพึกกันเป็น70 คนได้หมดนะอาจารย์
ค่ะ
ไม่มีแพ็กกันได้หมดหรอก
อืม อืม
แต่มีสวสรรหาแบบกลางๆนี่ก็มี
ค่ะ
สวเลือกตั้งแบบกลางๆก็มี
ก็มีอืม
ซึ่งเขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายรัฐบาลและไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายค้าน
ค่ะ
และเขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายพันธมิตรหรือฝ่ายนปช
อืมค่ะ
คือเป็นตัวของเขาเอง
อืม
ว่าเขาเป็นกลาง
ค่ะ
เขาไม่ต้องการยืนอยู่ฝ่ายซีกรัฐบาลต้องไปยืนคือเขาไม่ไปกุมอะไรที่เดินตามรัฐบาล
ค่ะ
และเขาก็ไม่ได้ยืนอยู่ พวกนี้มีประมาณ30
ค่ะอืม
คือสวเลือกตั้งเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมว่าบางทีเขาก็ยึดโยงอยู่กับกลุ่มการเมือง เพราะต้องมาจากท้องถิ่นมาจาก
อืม ค่ะ
จังหวัด
อืมใช่ใช่
กลุ่มการเมืองก็มีบทบาทมีอิทธิพลผมตีว่าเอา10 คน
ค่ะ
และบางคนอยากจะมีบทบาททางการเมืองต่อไป
ค่ะ
แต่คนบางคนเขาบอกฉันไม่เอาแล้วเลิกแล้ว
อืม ค่ะ
และฉันได้มาก็ได้ด้วยตัวของฉันเองไม่เคยมีประชาธิปัตย์ไม่เคยมีเพื่อไทย
ค่ะ
ตัวฉันเองฉันได้เองอ่ะ
อืม
แล้วฉันทำไมต้องไปแคร์พวกแก
อืม
ก็รวมๆแล้วผมให้30 คน
ค่ะ
ถ้า30 คนที่เป็นกลางๆเนี่ย เทให้กับใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผมว่าฝ่ายนั้นก็ชนะ
ค่ะ
อย่าคิดนะว่าสรรหานี่เขาจะรวมกันได้เป็นก้อนทั้งหมด
อืม
อย่างเก่งก็อาจจะสัก 50เลือกตั้งก็เหมือนกันอย่าคิดว่าเขาจะรวมกันได้เป็นก้อนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเก่งก็50 ใครดึงกลางๆอย่างสววันชัยไปอยู่ฟากนั้นได้เนี่ย
อืม อืม
ไม่ขำบ้างเลยครับ
<laughs> ขำอยู่เนี่ยค่ะ
ใครดึงคนกลางๆอย่างสววันชัยไปอยู่พวกนั้นได้คนนั้นก็ชนะ
อืม
ถ้าผมดูว่าฝ่ายเลือกตั้งมาดูแล้วคนนี้มีความเป็นกลางเหมาะสม
ค่ะ
ผมก็เลือกเพราะผมเป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ผมดูว่าฝ่ายสรรหาแล้วส่งมาคนนี้มีความเป็นผู้ยึดโยงกับการเมือง
ก็ไม่เอา
ไม่เป็นทาส
อืม
สววันชัยที่อยู่กลางๆก็เลือกไป
ค่ะ
ก็เลือกไปจริงหรือเปล่า
อืมค่ะ
เห็นไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าจะดึงคนที่กลางๆประมาณ30 คนเนี่ยมาเป็นพวกได้หรือเปล่า
อืม
กลุ่มพวกนี้ก็เป็นอิสระโดยลำพัง
ซึ่ง ค่ะ อืมค่ะซึ่งคนที่จะมาชิงเนี่ยก็เน้นว่าควรจะเป็นกลาง
แต่คนบางคนก็กางแข้งกางขาผมเห็นกำลังกางแข้งกางขาอยู่ก็มีครับ
อืม ค่ะ
เอา
ก็
วันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องสำคัญแค่นี้นะอาจารย์
ค่ะ ค่ะวันขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ